ดี
เดี๋ยว
แต่
<chuckles>
ไม่พอมันขาดเนาะเช่นสมมติเรากินแต่ผักอย่างเดียวใช่ป่ะ
เนาะ เออ
เราอาจจะได้โปรตีนไม่ถึงก็ได้
อืม
ฉะนั้นร่างกายมันก็ไม่สามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้อะเรากินแต่ผัก energy เราก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้คาร์โบไฮเดรตหรือไขมันพวกนี้ถูกไหม
คือคือไม่ได้บอกว่าในผักไม่มีสารอาหารอื่น ๆ นะ คือมี แต่ว่ามันอาจจะน้อยกว่า
อืม
เนื้อสัตว์หรือธัญพืชอื่น ๆ จริง ๆ มันมีงานวิจัยในเมืองนอกที่เขาบอกว่ากลุ่มคนที่ทานเนื้อสัตว์เยอะหรือทาน
อืม
เอ่อ plant based เยอะเนี่ย กลุ่มที่ทาน plant based เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่มีโอกาสทำให้ชีวิตยาวกว่า เพราะว่าไขมันและความอ้วนอะเป็นสาเหตุของโรคต่าง
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราอาจจะต้องกินแต่ผักอย่างเดียวไงถูกไหมเออเพราะฉะนั้นวิธีการทานที่ถูกต้องครับเราก็คือควรจะทานให้หลากหลาย
ๆใช่ๆถูก อืม
แล้วก็ได้ทั้งสารอาหารหลักก็คือโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ได้ micronutrient ด้วยก็คือวิตามินแร่ธาตุจากพืชผักผลไม้ธัญพืชพวกนี้แหละ
ใช่ ฟิล์มว่าปัญหาปัจจุบันคือคนทานผักน้อย ถ้าส่วนตัวฟิล์มอะ ฟิล์มจะแบ่งเป็น สี่ ส่วน สอง ใน สี่ หรือครึ่งหนึ่งอะ ฟิล์มก็จะพยายามทานเป็นผัก แล้วก็มีผลไม้อยู่ตรงนั้น อีก หนึ่ง ใน สี่ หรือว่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นข้าว
ก็คือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เป็นแป้ง เป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็อีก
อือฮึ
หนึ่ง ใน สี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นโปรตีน อันเนี้ยก็คือเป็นวิธีที่ช่วยทำให้เวลาเราทานไม่ว่าจะเป็นมื้อเย็นหรือว่ามื้อกลางวันง่ายขึ้น ถ้าตอบคำถามก็คือทานผักให้มากขึ้น ทานให้หลากหลาย
อือฮึ
อันนี้เป็นส่วนสำคัญ